โอโม แม่ลูกแฝด นุ่งบิกินี่ จิ๋วอวดหุ่นแซบกลางดึกเร่าร้อนเกินต้าน โอโม แม่ลูกแฝด ออกมาโพสต์ภาพฟาดความเซ็กซี่กลางสระใหญ่นุ่งบิกินี่ทูพีซตัวเล็กจิ๋วอวดหุ่นแซบกลางดึกบอกเลยเร่าร้อนเกินต้านทาน เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ลูกแฝดที่ทั้งสวย และแซ่บสุดๆสำหรับกรศิภูตาภรรยาคนสวยของนักร้องชื่อดังอย่างเป้วงไมค์ซึ่งบอกเลยว่าถ้าใครที่ได้ติดตามเธอในโซเชียลส่วนตัวก็จะเห็นว่าเธอนั้นมักจะออกมาฟาดความแซ่บถึงใจ ให้แฟนๆได้ติดตามอยู่บ่อยๆ แต่ละช็อตไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังกรกับลุคบิกินี่แซบกลางดึก ล่าสุดกรศิภูตาก็เรียกได้ว่าแซบสร้างเรื่องอีกแล้วเมื่อเธอได้ออกมาโพสต์ภาพสาดความแซบซีดอีกครั้งผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งงานนี้เธอมาในลุคบิกินี่ทูพีชตะว่าเล็กจิ๋วสีเขียวอ่อนๆออกมาเช็คอินความเร่าร้อน ด้วยการลงเล่นน้ำในสระกว้างกลางดึกมาพร้อมการนั่งโป๊ท่าในน้ำแสงแฟลชที่กระทบเรือนร่างเปล่งปลั่งร่างทองไม่ไหวมาพร้อมการโชว์หุ่นเพรียวบางสุดแป๊ะปังอีกทั้งยังไม่ลืมหยิบแว่นตามาใส่เพิ่มความเก๋เติมความเซ็กซี่ บอกเลยว่าสวยฉ่ำไร้ที่ติลืมไปเลยว่าลูกสองแล้ว เขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่า ถ่ายตอนกลางคืนเพราะรอลูกหลับ แน่นอนแฟนคลับไม่พลาดหาเข้ามากระหน่ำกดหัวใจพร้อมคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยของเธออย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นคู MOM Love you แม่น้องแฝดสวยมากกบค่ะ กลับบ้านได้แล้วม้างง แม่แซบไม่ไหวและอีกมากมาย